เฮ้ยแกดูนั่นดิไอ้ร้านน้ำเต้าหู้ที่เราตามหาหรือเปล่าวะ
โอ้ใช่ว่าแก
เอ้ยไปไปรีบไปเดี๋ยวเราอดแดกเร็ว
เออไปเร็ว
ขอบคุณนะครับไว้อุดหนุนใหม่นะครับ ครับ เอ้าไอโจนัสมาได้ไงเนี่ย
อ้าว แชมป์เหรอ ไงถึงตกอับมาขายน้ำเต้าหู้ข้างทางอย่างนี้เหรอ
เออทำไมวะเห็นเรียนตั้งเมืองนอกแต่ กลับมาขายน้ำเต้าหู้แบบเนี้ยเสียดายตังค์พ่อแม่ว่ะ
โอเคก็จริงเนาะอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องเรียนก็ได้ปะ
เอ๊ะหรือว่ามันจะไม่มีสมองวะถึงต้องมาทำงานอะไรแบบเนี้ย
ว่าแต่พวกเธอสองคนจะกินอะไรล่ะ
อ่ะ เอามาอย่างละถุง
อืมได้แป๊บนึงนะ
นี่คุณคนขายน้ำเต้าหู้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนเก่าฉัน เรียนจบตั้งเมืองนอกแต่มาขายน้ำเต้าหู้เนี่ยคุณว่าตลกปะ <laughs> ใครจะไปคิดล่ะว่าจะตกอับได้ขนาดนี้เนี่ย
นี่ครับของคุณ
แชมป์เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอ่ะงั้นฟรีเนาะ
เออ ก็ได้
เออให้มันได้อย่างนี้ดิไว้จะมาอุดหนุนบ่อยๆนะ
แชมป์ ขอให้ขายดิบขายดีเนาะขายแบบนี้เนี่ยคงได้กำไรมาก สู้ๆนะคะ
เออจริงไม่เหมือนพวกเราอ่ะทำงานบริษัทใหญ่โตได้เงินเดือนตั้ง15,000
เออจริง
ขอบใจพวกเธอมากเลยนะจริงๆแล้วรายได้ของเราเดือนละ